ค่ะสวัสดีค่ะ รถไถมือสองนะคะ ร้านว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ 0804141669 ค่ะ แล้วก็มี 0850876581 ค่ะ เย็นวันที่ 15 มีนาคม 2568 นะคะ มีตัว L3608 ตัว DT เข้ามาใหม่ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 55 ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มี เป็นผานพวนตาช้างเนาะตรงตามรุ่นเขาเลยค่ะ DH 225E ตัว Heavy Plus ตัวหางเดิมๆเลยนะคะ เป็นเก่าเก็บนะ ลูกค้าเจ้าของเดิมเขาไม่ค่อยได้ใช้หาง สภาพเก่าเก็บนี้ 90-95% เลยนะคะ เป็นรถหนักไปทางจอดนะคะ เป็นรถหนักไปทางจอดค่ะ สีเดิมทั้งคันเลยค่ะ เบาะ ก็ยังไม่ฉีกไม่ขาดนะคะ แต่ว่าทางเราใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ แล้วก็มาเก็บสีคานใบดันดินค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 255,000 บาทนะคะ 255,000 บาทค่ะ เดี๋ยวไปชม การทำงานกันนะคะ ชั่วโมงน้อยๆค่ะ ตัวนี้ 700-800 ชั่วโมงเองนะคะ หนักไปทางจอดค่ะ ดูแค่ผานตัวใบเกตนะคะ คือเต็มๆอยู่เลยนะคะ 255,500 บาทค่ะ ทางเราก็จะมีฟรีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวไปให้ด้วยนะคะสำหรับราคานี้ค่ะ เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบนะคะ พวกนี้เป็นรถเครื่องยนต์3สูบค่ะ คันไหนหาสวยๆเดิมๆค่ะ ตัวนี้ก็มี เข้ามาใหม่นะคะ 36 ตัว DT ปี 55 ค่ะ 255,000 บาทค่ะ พวกชุดล้อ
อะไรแน่นหมด เดิมทุกหมากกันแน่นอยู่พวกนี้ยังไม่เคยแกะเคยถอด
ค่ะ ยังไม่เคยแกะเคยเปลี่ยนเลยนะคะ
รับประกัน
รถหนักไปทางจอดค่ะคันนี้
รถสวยเดิมรถดี
ค่ะ
น้ำปกติ
ค่ะระบบหม้อน้ำปกติดีค่ะ ตัวนี้ทางเรายังไม่ทันได้ทำการเปลี่ยนพวกชุดกรองนะคะก็คือจะทำก็ต่อเมื่อมีลูกค้าจองรถก่อนเนาะถึงจะทำให้ค่ะ
พวกนี้ก็แน่นดีนะครับ
ค่ะ
บูท
ค่ะพวกบูทสลักใบดันดินหน้าแน่นๆเลยนะคะกระบอกก็ไม่มีซึมนะ
คานก็มีหลวมเล็กน้อยไม่เยอะ
เนี่ยค่ะ
เครื่องก็คือเครื่องเดิมแห้ง
เครื่องดีไม่มีอายนะคะเครื่องเดิมๆแห้งๆค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ดูภายในห้องเครื่องพวกหม้อพักเนี่ยก็สวยๆเลยค่ะ เบาะไม่ขาดหลังคาไม่แตก
เจ้าของเก่าเขาเอามาทาสีกันสนิมมา
ค่ะตัวนี้เขาทาเสากันสนิมมานะคะจากเจ้าของเดิมค่ะ
พวกนี้ยังไม่เคยแกะเคยทำ
ค่ะ ด้านท้ายสองฝั่งไม่เคยแกะเลยนะคะตัวนี้
พวก สลักสลึกนี่แน่นหมดเดิมๆ
เนี่ยค่ะ
อาไก่พวกนี้ก็เดิมมายังไม่เคยเปลี่ยน
ค่ะ แน่นๆเลยนะคะ
รถใช้น้อยครับ ตัวนี้ก็เหลือเยอะ ฐานนี่ก็ไป ว่ายังหนา ไม่ได้ใช้งาน
ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ L3608 ตัว DT ของเราค่ะ 0804141669 ค่ะ 255,000 บาทค่ะมีฟรีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีระยะการขนส่งอยู่ที่ 1-300 กม.ค่ะแล้วก็หากท่านไหนที่อยากได้ท่อไอเสียเดี๋ยวทางเราใส่ท่อไอเสียเพิ่มให้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะติดต่อแม่ค้ามาได้เลยนะคะ